โอ้โหวันนี้มาเซอร์ไพรส์ท่านสปครับผม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สามชาติไหมครับ
อ้าวมีความสุขครับ
ครับ Happy นะ
โอเค
เอ้ย งานวันเกิดท่าน
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงได้เป็นรองผู้กำกับเร็วๆครับอ้าว
สปครับผมวันนี้ครับ โอ้
ขอให้อย่าตีนบอด
ขอยิงประตูได้ทันที
โอเค
ครับ โอ้ อันนี้ โอ้โห ใส่เบียร์แล้วนะ งานวันเกิดท่านสารวัตรครับวันนี้
เปิดไปเดี๋ยวเบียร์น้ำรถกลับมาไป
ขออนุญาตกินเค้กท่านสปก่อนครับวันนี้
อยู่มาเลย ผู้ใดว่าได้เขาเว้นกันนั่งนี่ก็ได้ผู้ใดเขาเว้นกันนั่งก็ได้ประมาณ พี่วัดได้เบียร์ไป เฮ้ยมือนั่นก็กินได้เยอะมากมากพี่วัดได้เร็ว
ไปเล่นไปลงมือเลยเดี๋ยว
มือกินมือเพราะว่าเดี๋ยว
โอ้พี่วรคิดวันนี้ โอ้ได้กี่กวางแล้วครับเนี่ย
เพิ่งได้ป๋องเดียวครับ
เจ้า ฉลองงานวันเกิดท่านสปครับสปเมืองสวง
ให้ผมเดียว
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
เอาลาบเลยผมกลับผมมีเวลา
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ
เอาจะไหน
รับชมช่องใหม่ครับ
อันนี้ก็ย้ายกัน
ช่องน้องบาขวัญครับ <laughs> ติดตามด้วยนะครับ